สบายดีทุกคนสบายดีพ่อไม่พี่น้องนะวันนี้ขึ้นมาป่าอีเลทุกคนนขึ้นมาหาจอบไก่เมื่อว่านี้จอบไปจอบมาผมมีเฮ้าใช่ไหมวันนี้สืขึ้นมาไม่อีสิไปลายไกลกว่าเก้าพอมันนี้ทุกคนเลยไทีต่ต่ำบางนำกันบรได้นอนนดะ้เฮ้าขึ้นมาวันนี้ก็ขึ้นมาลบเมอือคือเก้าละไ,ไปลายไกลกว่าเก้าวันนี้มากระหอดทุกคนเลยสวายเต็มแล้วมากก อจอบไกล้พอดอีทรงหลังนี่ล่ละฝนตกทุกคนฝนตกเลยบ้านนี้แดดเอาะไกล้มันกริ่มหันลาย,ลยขึ้นมาหาจอบทุกคนเลยอันนี้บ่อนชาวบ้านเขาพักทุกคนบ่อนบ่อนพักเก้าเขาทั้งข้าทั้งเพนะื่นไปต่อโอ้ตะเว็นก็นขึ้นสูงทุกคนเลยขึ้นสูงเต็มแล้ว ลมแห้งขนาดทุกคนลมนะมันนี้บอนี้นี่เสียงนกห้องอยู่แซ่เลย เรียบร้อยทุกคนมีนท่านตายช้ำกระเล่นทุกคนน,นี่มีท่านตายร้ำถือถงมัน thứ thong thứ tin mà con ơi. Tổ cá lên nữa. Đây mà tổ thăm ít này. Lại. lại tổ là vô ni nữa. Mình vô nó mù nốc nói con đi nốc hong xèo cá lên tay nhiều. nhát nhìn ít con ơi. nhìn ít thấy lại tổ vô. เรียบร้อยทุกคนเน่ในตัวที่สองมาแล้วนี่นีตัวที่สองทุกคนการเล่นคือเก้ามันก็เล่นแล้วมันนี่ได้ก็เล่นสองตวัวแล้วนะนจนขาหา้าตัวน,นี้มันคืนะทุกคนนั่นจนงอยหมดขาจนหด้ด อยู่บอลน,นี้ได้ก็เล่นสองตัวทุกคนมีอันมีสามตัวเลยเมื่อกี้นี้นะสามตัวสามตัวละได้สองตัวทุกคนกนะ็เล่นสองตัวเลยมาเลยมาเลยมันยู่น้ำมันมุ้งนกน้อยทุกคนเลยก็เล่นนะหลายเลยอยู่บอลน,น,นอกน้อยก็ห้องจากจ้วกสิ เด้ Đây, ทุกคนมาไฟป้านี่ก็ล่งเป็นฟดเลยนะฟดข่าวกระโตนอยู่ฟดมาไฟป้าทุกคนนะกกนั้นก็ข่าวกระโตนอยู่เลยมาไมก็ล่างเป็นทุกคนเลมาไมป้าก็ลังเป็นฟดข่าวกระโตกระโตนอยู่อ๋อนี่ทุกคนนะอันนี้นี่คุมขี้เห็นทุกคนเลย อเห็นมันมาคี้นะหากระคีมัไหม่ยทุกคนเนอะขียังมหมไหมอยู่เลยพุ่งเป็นกล่องบักไงนึงเลยทุกคนไอคีเห็นอีเห็นนี่โซลายมันสีคี้กล่องไว้บอนเก้าเลยทุกคนมันสีคี้ไว้บอนเก้านะจักเห็นเห็นอมเลยเห็นแฝงตัวนี้นะทุกคนไอคีกล่องไว้บอนเก้านี่ นะเบิงคีมันนะหากคีไม่ไหม่อยู่เลยคีมันยังเป๊ะอยู่ทุกคนอ่ะเป็นแต่ยืมมาฝึกคียังไม่ไหม่อยู่เลยเบิงคีเก่ามันก็กองจนกระเด้งจนมันมาจนซ้ำนี้แล้วนะมันมาคีโฮมไว้หึงเหล่อประมาณจนฮอดปีึ้นมานี้แล้วนะคีเก่ามันทั้งหมดเลยจนเกินคีโก้คีเต็มัน เห็นทุกคนคเห็นมันมาขี้หฮมไว้ตอนนี้มาฮอดป่าง่ญ่เลยทุกคน,เ,นเดี๋ยวมันนี่สไปไก่ก็เก้าทุกคน<อ>เลยไปห้อยขึ้นไปนะ<อ>ไปไก่ก็เก้ามันนี่ทั้งนี้น,าานี่เฮากับบอท่านเคยมากยิ่งเธอนะทุกคนสลายมีแต่ปฟ้าพูทั้งนั้นฟ้าทั้งนี้เราบอท่านเคยมากยิ่งเธอไปให้มันไก่ก็เก้า มีแต่ไม้ไงทั้งหมดลงมาหอด้อยเลยทุกคนเลยน้ำก็แห้งมาละอยู่ป่ายห้อยนะวันที่เราขึ้นมานี่นะป่ายปอดทุกคนเลยบานคอยเอินป่ายปอดแถวนี้น้าแห้งมาเลย เป็นต่มมีป่าฟูทุกคนน้ำในกัดเขียวลุ่มสิน้ำลึกนะ้อยทึ่งพี่นะมันเป็นว่งนางใง่ย่พอน,นี้ขึ้นมาฮอดกลางแานเลยทุกคนเลยมาเจอตูบทุกคน ตู้เล่งง้เล่งควายของชาวบ้านเขาหลังมังใหญ่เลยทุกคนเลยทั้งนี้นี่บทท่านเคยมาจดิคือทุกคนตู้ตัวนี้กาได้ยินแต่เขาวว่ามีตู้มีตู้บล่ะเข้ากาคาับเคยมาเห็นนะเข้ามาเห็นหลังมังใหญ่เลยตูเงง้เล่งง้เลงควายของชาวบ้านครับทุกคนเน มีหลายบ่อนได้ตูบเลงโง่เล็งควายของชาวบ้านเขาหลังไงเลยทุกคนเลยมอไพื่อเขากัยงอยงน่มีหลังเดีวทุกคนเลยคือปรมอนมานอน้านความศักดิ์สิทธิ์อิน ทังเดียวขลออ้อโอ้คอยมือทางบ้านนะอยู่แถวด่านนี้นี่กระใตายหลายเลยทุกคนกระต่ายป้าน,นี่หลายเลยอยู่ด่านนี้กระต่ายป้ามาจอกหลายทุกคนเลยเฮาขึ้นมาอยู่โหพูนะตอนนี้นะคอยเบืองบ้านก็เห็นทอลักคือไขนะ่ตั้งสองรัก ทคนคือเขามาฮอนนี้ล่ะเขามาห็นกุ I mean oh look, I mean ้งมาให้นะมาให้นี่ดกเลยแดงสลานอยู่นะมันกำลังล้นมาให้นะมาให้น้อยๆทุกคนเลยนี่เดี๋ยวเราสิขึ้นไปยิ่งอยู่ทั้งกุ้งไหมมาให้น้อยๆทุกคนกำลังล้นนะกกมันก็ได้สูงไปเลยทุกคนเราสิขึ้นไปยิ่งอยู่กกนี้ ขึ้นไปยิงนกปลีอยู่ทุกคนนกปลีมันเฮาอยู่ดินกปลีอยู่ใน,น,นะเฮาหลายเลยขึ้นไปฝึกตอนคำคำทุกคนเลยถ้าเบิ่งตอนคำคำพร้อมเธอกระห้องมันเฮาตอนคำนะนกปลีอยู่ในเฮหาหลายเลยเฮาสิ่ขึ้นไปฝึกนี่สิขึ้นกกนี่ทุกคนเะยโมโหสิขึ้นได้หรือบอนะ่อะกกมันก็บ,บกง่ายนะ ฮึ่นได้บ่เดนี่เด็กจอ้องคืนฮันทุกคนจอ้องค,คืนนี่แหละฮึ่นกอ้ก็มาให้นี่ดูนกปลี่อยกับเฮาลายเลยฮึ่นยิงนกปลี่อยทุกคนเลย ขึ้นมาฮอดเลยทุกคนลป๊อตลมแห้งพี่ลึกทุกคนเลยขึ้นมาเทิ้งพีเนี่ยลมแห้งเป็นแต่ยานเลยกงไม้จนโนนโนนโน้นทีประมาณสิบห้าเมตรน้ำบอลฮายูนลมแห้งทุกคนโอ้มาเจอลมมีแห้งทีทางยิ่งเลยนกนกปลิวฮาเสียว องไม่ติ่งน,น้นโอ,อยู่ทุกคนเลยติ่งโตกย้านย,านยานตกร่มแห้งก็ะโอนบะรี่นะเฮาจะแซ่วยตัวเลิศมั่นยู่แปร์เฮาจังยิ่งทุกคนจมันค่อยเห็นยู่ไก่ทุกคนตัวเลิศมันยูแถวงาคืนนี่จังยิงนะ่ง อลงมาแล้วทุกคนเลยบ่ได้นะลมแห้ง,ลลงโ,ตโ,โ,โ,โคตนะรยันตกก็เลยลงมาสิกลไมยติ่งโนนอโนนเยี่ยขึ้นไปปลายเพื่อนะโอ้บ่ได้ไอ้นี่กรคไงนกมันกะมวยเห่าไปเลยทุกคนเลยทอดอกปลี่นะไปหาเลาะดงได้ลุ้นกว่าทุกคนเลยนังเฝ้ากัดทั้งลมทั้งนกกันนั่นเหายันตกก็เลยลงมาสิ ทุกคนเลยขาลอยเลยแนวนี้พลาดอีแล้วจะหายพระเจ้านะใกล้เข้ามาสามสี่โตทุกคนมันเข้าเข้าไปจอบทั้งีนะเข้าไปจอบเลยมันหันใกล้ใก้กเกลียวมันระบบขึ้นมากนะเข้าเข้าไปจอบนะวันพันพักกันลุ่มกลับขึ้นมากใกล้นะยังสอดสีจะชิดมาเชื่อเข้าพี่มาเชื่อกระโตข้นพิพัมาแล้วก็มันนะเห็นเข้าและไกลนะยังหนังลกล้อมันมูฟล็กล้อเบื่งในนี้เข้าตากระพับยิบยิบอยู่ คอยไอ้ปืนมาเชื่อทุกคนเลยกับปืนมาเชยแันนั้นนะดิ่ได้ยังจะหายพวกเจ้านะป้าทุกคนเนยไก่ผู้ไก่ไกเมยย่างสอดสีสุดขีดกลับคืนมาเชื่อคนทิดายเด้พลาดอีกแล้วหมือนี้กับทุกคนเนยท่ด้เด้ฮะต้องมีสักมือแหละที่เป็นของเฮาเนี่พลาดตั้งแต่เมื่อวานนี่ วันนี้ก็พลาดวันนี้ก็พลาดป้าดีดายใกล้จังว่าเฮามาเป็นมู่เลยมันกลับขึ้นยางมาเชื่อคนคนเลยยางเชื่อคนสวัสดีสวัสดสีสตีทเลยพัดอ้อยปืนมีทันเฮ้าก็กเกลียวว่าขึ้นละขึ้นว่ามันสีบวกขึ้นมากนะเราได้ยินเสียงหันยุติปลายไหม้พวกวันนี้พายกลับขึ้นเชื่อคน มีคนมายู่เนี่ยนะทุกคนมีเฟิงมาจะเอาเฟิงมานอนหนไหนะนบอนนี้บ่อนที่เข้ามานอนผู้เดียวมื่อนั้นนะทุกคนเครง่องมอโม่เลือเข้ากับอยู่นี่แหละนี่มีคนมานอนแท่นเข้าอีหลังจากเข้ามือเมื่อ,อนั้นนะทุกคนติดเข้าเขาเจ้ากับไปเดียวมือเลย หมาอันพักกินข้าวกันทุกคนเลยเติมพลังก่อนจังค่อยกลับบ้านนะบวายเลยเยอะเข้าเลยทุกคนเลยบาได้กินข้าวง่ายเลยสีมงแรงแลยตอนนี้นะมื้อนี้ก็คือเห็นทุกคนเลยบ่มานได้ก็เล่นสองโตตั้งแต่เมื่อวันเสาร์นี้นะแต่พอดีไปจอบใกล้ก็บบเป็นพื้นจอบใกล้ก็เข้าไปเคาะใกล้พดทุกคนเลยใกล้มันขึ้นมาเสื้อคนนะขึ้นมาเลยมาไหวพิลึกใกล้ก็ สอดจะสอด,ด,ดมาเขาก็ไหวปืนน้ำบมท่านทุกคนเลยแล้วก็เลยมันเห็นเขาแล้วก็บินไปเลยแตะไปเลยแต่แต่ว่านนี่นยิงใกล้บบได้นะทุกคนเลยฮะต้องมีสักมือแหละที่เป็นของเข้าทุกคนเลยเดี๋ยวมือหน้าจะมือหน้ากับสีออกมาอีกทุกคนเลยเพราะว่าสวงนี้นี่มันฝนตกไม่แลวก็ใกล้กับหันหลายแล้วก็ใกล้กับกบำลังถือเสิ้องทุกคนเลยเอาใกล้มาต่อคือสีเ้างายอยู่นะ แต่ว่ามื่อนี้เฮาเอาอันสายเซงโทรศัพท์ต่อนี่มันบเ่เฮาทุกคนเลยจักมันเป็น,นเรื่องนะต่อเมื่อวานนี่กับบวเฮาสิได้เป็นโทรศัพท์ลองเบิ้งทุกคนเนียเป็นน้อยลองเบิ้งเป็นเอาเป็นเอพิสารลองเบิ้งทุกคนมีเฮาสายโทรศัพท์ต่อนี่จักมันเสียงแหลมพดบ่บลื่นแนวเลื่องนะชิม,มาหาเฮ็ดยูเฮ็ดกินก็ทุกคนจีเกเล่นปิ้งเยอะเข้าแหละ ได้อันก็เล่นน้อยสองโตทุกคนนะปีง่ายมา้นี่<ฮ>บูามานนะเสดายใกล้ิสดายจะนอนบ,บลับไรเลนะือลรงเนี่ยใกล้จำจุอยู่ทุกคนเลยมันสอดจะสอดห้ดมามวไายพ่ลึกลีใกล้ก็มันแลนทำม้ามว่น้ำอ้อยปืนน้ำกบบทท่าน <c oughs> ปิงนะบัดนี้ทุกคนปิงจำแจียวจะก็เล่น2องโตพอจะได้กิน่นแจะได้กินง่าย ไปหาจีมัคิดก็มานี่นี่ยหมกกระเทมพร้อมขำแล้วทุกคนเนี่ยโอ้แต่เว็นกับยิดตกล่ะสิ่งใกล้หันจกจ้ากใกล้หันขึ้นคอนจกจ้ากนะหรือบอกโค้งม,มาใช่แล้วมันนี้เป่าแล้วโค้งม,มากซ้ำไตตาลดแล้วมือกับ เราบนอน้อยากเขาดินี่โอ้ก่อนคำคำนี่สิใกล้หันหึ่นค้อจุจา้จากทุกคนเดี๋ยวอยู่ทั้งเท้าลงมาพู้คือทีนีม้มู่ไก,ก่ตัวเ้าจอบมาเลยมเมื่อเลื่อได้ออกมานอนก็ยังไปจอบแต่เสาทุกคนไก่มันกำลังถือเสื้อมันยู่เป็นคูนู สุกรับพี่น้องเลยนี่ปิงกัเล่นอนเด้อกินข้าวแรงน้ำกันตอนแรงแรงอุย้ยฮอนทุกคนเลยนี่ตู้แจ้วคักครัโอ้ยอย่างฮอนอยู่นี่ ม,มันแม่งการเยอะเข้าอีทุกคนนะมาเด้อกินข้าวนรงกันทุกคนปิ้งกระเล่นสองโตทุกคนะกินซัมมี่ เพลินเพชรทุกคนบุรีมพักมากับเลยเรียวหาพักกับเมฆไม่เห็นเสียงนกปลิวห้องแจ๊ว ข้าวกินน้ำอิ่มแล้วทุกคนเลยเออนี่เห็นไหมทุกคนอันนี้นี่อ่อ,องหลังตะภาพน้ำตัวที่ข้ากินเมื่อก่อนนะหลังตัวมันเป็นกระดูกนะนี่เลยกระดูกหลังตะภาพน้ำเนี่ยไปนี่ทุกคน,นคำอะไรทุกคนไลยกินข้าวอิ่มกันเด็กภูตะเวนตกเยอะตกดินเลยอ่ะโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้กับสีฟ้าไว้สำนี้ก่อนทุกคนเลย โมมีม่เพือลลายออกมาเมื่อนี้กะเกือบหมานแต่กะบบหมานทุกคนเลยใกล้ร่างเซี่ยงเซมาเสื้อผู้เจ้านะแต่ว่าโบท่านยิ่งมันทุกคนเสียดายนะอ๋ะอหลบหน้าออกมาไมา่ทุกคนนี่ได้กัขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามครับเบิง้งครับชมพบกันวิดีโอหน้าทุกคนไปก่อนบายบาย